สวัสดีจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยหลายจ้า แม่มิลาหยุดไปหลายมื้อแล้วจ้าพี่น้อง พี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองก็สนุกจัดเนาะจ้ะเนาะลาวพัฒนากับเขาดี แม่มิลาบ่ได้ทำคลิปไปหลายมื้อจ้ะ อันนี้อยากไปกาชาดน้ำก็ไปกาชาดจะไปได้สีน้อยเฉพาะจิตพิเศษปกติ วี ไอ พี เนาะพี่น้องเนาะอยากไปกาชาดก็ไปกาชาดหลักสิบหลักหน่วยจ้ะหลักสิบได้สองได้ศูนย์ได้สามหลักหน่วยได้หนึ่งได้สี่ได้หกจับคู่ได้เก้าคู่ตัวเด่นตัวส้นคือสองกับศูนย์กับสี่กับอ่าหนึ่งตัวชนหลายคือศูนย์กับสองกับหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องสี่ตัวหน้านี่บางที่ออกแบบนี้แบบนี้เอาตัวเน้นเอาตัวชอบตัวเน้นตัวชนหลายจัดไว้สี่ตัวหน้าพี่น้อง อันนี้ปกติจ้ะพี่น้อง อยากไปทุกน้อยก็ไปทุกน้อยจ้ะอยากไปแต่ปกติและ วี ไอ พี ก็ได้เอาตัววิ่งรูดก่อนจ้ะพี่น้อง วิ่งรูดที่ที่สองกับหนึ่งศูนย์กับสี่กับวิ่งรูดได้แม่มลาจัดลงไปแต่สองกับหนึ่งนะจะเด้อชนหลายที่สองที่สองกับหนึ่งพี่น้อง อันนี้เขียนผิดแล้วจ้ะพี่น้อง เอาเลขหนึ่งนะจ๊ะเด้ออยากวิ่งที่ศูนย์ก็ได้สองกับหนึ่งตัวนี้สี่ตัวหน้าไม่ได้เฮ็ดหลายมือกะยากเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กะค่ำได้จ้ะบ่ายสามหรอเอาเอามาลุ้นเบิ่งว่าที่มาว่าเนาะแม่ลาจะเอาสูตรคำนวณของพญาจุจาลงให้เด้อจ้ะเด้อของพญาจุจาเอ่อเลขรัฐบาลเข้าทุกงวดทุกงวดค่ะแม่มิลาบ่เอาลงกับเข้าดีทั้งบนทั้งล่างละจ้ะอันนี้ปกติจ้ะพี่น้องเขามาชมใหม่กันเฉพาะจิตพิเศษปกติ วี ไอ พี แม่มิลาจะเอาจุดนี้ลงให้เด้อจ้ะเด้อนี่ปกติ เวลาหลักสิบชนนี่ตัดออกได้เต็มๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแม่มิลาเฮ็ดเบิงเนาะจ้ะเนาะมือใดบ่ยากก็เฮ็ดชมเบิงก็เข้านี่หลักสิบจ้ะได้ศูนย์ได้เจ็ดได้สี่หลักหน่วยได้ศูนย์ได้หนึ่งได้สองเลขต่ำๆมื้อนี้เบิ่งสิมาบ่เนาะพี่น้องเนาะมีศูนย์มีหนึ่งก็งามโลดเลขอันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบนจ้ะเอาไว้รุ่นหลักสิบหลักหน่วยอยากเฮ็ดคลิปสั้นๆฟังแล้วไวๆเนาะพี่น้องว่าบ่เฮ็ดได้ตัวเดียวกันเนาะจ้ะเนาะสำหรับตรงนี้กับตรงนี้พี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองก็เฮ็ดได้ตัวเดียวกัน ทุกวันตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่เลขศูนย์ชนจ้ะพี่น้องอยากวิ่งรูดที่ศูนย์ก็ได้หลักสิบตรงนี้มันชนกันอยู่แบบนี้เอาจะลืมออกตัวเบิ้ลเนี่ยพี่น้องพี่น้องตาดีกันแนมแล้วจะได้ไม่เวลากับฟ้าฟ้าอยากเนาะพี่น้องเนาะศูนย์ศูนย์จากพิเศษจ้ะตัวเบิ้ลพี่น้องศูนย์ศูนย์จากพิเศษอันนี้เฉพาะจิตเอ่อบ่มีเนาะแต่เนาะศูนย์ศูนย์ชนกันอยู่ที่ปกตินี่จ้ะตรงนี้ก็ศูนย์ศูนย์ชนกันอยู่ที่ศูนย์ศูนย์วิ่งรูดที่ศูนย์ได้จ้ะสองสองจาก วี ไอ พี แล้วจ้ะเด้อสองสองจากจุดนี้ก็สิมีประมาณนี้ละจ้ะเอาเลขสามตัวไว้ไว้รุ่นเนาะจ้ะเนาะแคปหน้าจอตรงนี้ไปน้อยต่อน้อยก็แคปหน้าจอตรงนี้ไว้ละพี่น้อง เอาแม่มิลาจัดเลขสามตัวไว้ให้รุ่นสองศูนย์สี่ สองศูนย์สี่ชอบเลขศูนย์หลักสิบเลยจ้ะ หนึ่งศูนย์หกส่วนมากจะออกมาแบบนี้เด้ หนึ่งศูนย์หกจ้ะรุ่นเนาะจ้ะเนาะ บรูว่าสิมาบ่เอาไว้หน่อยๆคู่เนาะจ้ะเนาะแม่มิลาจะเอาเลขรัฐบาลลงให้เด้อจ้ะเด้องวดที่แล้วจุดถูกได้สามหกสี่ไปเข้าสามหกหกสามนะจ้ะพี่น้อง สำหรับเลขรัฐบาลเนาะจ้ะเนาะจะเอาของพ่อใหญ่จุจาลงให้เด้อจ้ะเด้อของรัฐบาลของเพิ่นเข้าทุกงวดทุกงวดนะพี่น้องเพิ่นก็อักเอาดีดี อักเอาทุกงวดบัดนี้ก็จะไปลักสมุดเพิ่นมาลงให้เด้อพี่น้องเด้อเลขรัฐบาลเอาประมาณนี้จ้าขอให้รวยปังๆ ทุกวันของฮานอยของวันที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ค่ำแล้วเลขก็สิออกเด้อพี่น้องเอาประมาณนี้จ้าเฮงๆรวยๆเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้า